ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดบางอุดมอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็วันนี้มีงานแห่เทียนพรรษานะครับ ก็ซึ่งผมก็ได้เดินทางถ่ายมาหลายวัดครับวันนี้ วัดสุดท้ายที่วัดบางอุดมนะครับ ก็ แห่เทียนพรรษาประจำปี 2568 นะครับ กับคณะกลองยาวมรกตเมืองคอนนะครับ อบตปากแพรกเป็นคนนำมาแห่เทียนพรรษานะครับ วันนี้อบตปากแพรกเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่กับนายกอบตปากแพรกนะครับ และก็พี่สุทธิพรการสุวรรณใช่ไหมครับ วันนี้ก็เป็นวัดสุดท้ายแล้ว เราร่วมกันใน
ร่วมกันทุกปี
ทุกปี
ครับมีปากแพรกสี่วัด
ครับ
กระนำนาคสามวัดรวม7วัด
อ๋อเราร่วมมือกันเป็นทุกปี
ทุกปีที่เราได้ทำโครงการร่วมกันระหว่างอบตปากแพรกแล้วก็คุณสุทธิพรการสุวรรณ
อ๋อครับ
ลุงศรีพระนาถสมบูรณ์ที่ ร่วมกับพี่น้องประชาชนทั้งสองตำบลปากแพรกกับนำนาค
ซึ่ง
จัดพิธีเทียนพรรษาประจำ7วัดทั้งหมดตั้งแต่เช้า
ครับ ซึ่งวัดบางอุดมเป็นวัดสุดท้ายนะครับวันนี้
วัดบางอุดมเป็นวัดสุดท้าย
แล้วก็ถ้ามีปีหน้าก็มีโอกาสได้จัดกันอีก เป็นประจำทุกปีงานประเพณีนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ นี่ครับบรรยากาศ แห่เทียนพรรษา วัดบางอุดมนะครับ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช รำกลองยาวก่อนแห่นะครับกลองยาวคณะวงมรกตเมืองคอน ถ่ายทำโดยสันติปากพนัง ช่อง YouTube สันติปากพนัง คณะมรกตเมืองคอน นี่ครับบรรยากาศ รำกลองยาวก่อนแห่เทียนพรรษา วัดบางอุดมนะครับอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช นายกอบต นี่ครับบรรยากาศแห่เทียนพรรษาวัดบางอุดมนะครับ ก็ นำขบวนโดย คุณสุทธิพรการสุวรรณนะครับ และก็นายกอบต.ปากแพรกนายโสภาแก้วจีนครับ นี่ครับก็รำกลองยาว นี่ครับ นี่ครับสวยงาม นี่ครับบรรยากาศแห่เทียนพรรษาวัดบางอุดมประจำปี 2568 นะครับถ่ายทำโดยสันติปากพนังช่อง YouTube สันติปากพนังก็นำเทียนถือเทียนโดยนายกอบต.ปากแพรกนะครับนายโสภาแก้วจีนและ พี่สุทธิพรการสุวรรณนะครับ ครับตอนนี้ก็ขบวนแห่เทียนก็แห่ครบหนึ่งรอบแล้วนะครับแห่เทียนพรรษาวัดบางอุดมนะครับนี่ครับถ่ายทำโดยสันติปากพนังช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ นำโดยอบต.ปากแพรกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆครับ นี่ครับ รำกลองยาวแห่เทียนพรรษาวัดบางอุดมนะครับ ตอนนี้ก็รอบที่2แล้วครับ นำขบวนโดยนายโสภาแก้วจีนะครับนายกอบต.ปากแพรก นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับขบวนแห่เทียนพรรษานะครับ นี่ครับถ่ายบรรยากาศโดยสันติปากพนัง ช่อง YouTube สันติปากพนังครับ นี่ครับ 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 นี่ครับบรรยากาศสนุกสนานครับแห่เทียนพรรษาวัดบางอุดมอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชกลองยาวคณะวงมรกตเมืองคอน นี่ครับให้ดูบรรยากาศแห่เทียนพรรษาวัดบางอุดมนะครับ นี่ครับนำทีม โดยอบต.ปากแพรกนะครับ และก็ พี่สุทธิพรการสุวรรณครับ นี่ครับบรรยากาศสนุกสนาน
ยามนี้ไม่ละกระทิ้งกระจุงก็รักตุ้มกันตุ้มอยู่ใจอย่าต้องโอ้ยามมอแล้วก็ลำ ไม่ลงโอ้ยังน้องก็รับไม่ลงละบ้านก่อนนกมันจึงเป็นหลอกหลอนจะรักคนจึงเป็น
ครับตอนนี้ก็ ครบสามรอบแล้วนะครับแห่เทียนพรรษาวัดบางอุดมอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช นำโดยอบต.ปากแพรกนะครับ นี่ครับบรรยากาศ จังหวะคอยเท่ง นี่ครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับ แห่เทียนเข้าพรรษาวัดบางอุดมก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ